นั่นคือจอมปลวกเล็กๆที่ขึ้นใต้ต้นสน ต้นสน เล็กๆนะครับ อันนี้ก็คือที่กำลังจะขึ้นมาใหม่ นี่นะมันเริ่มแล้ว ส่วนนี้ ก็จะใหญ่เลย ประมาณสัก เมตรนิดๆแล้วนี่นะ ถ้าเป็นความเชื่อคน ทั่วไปเขาก็จะบอกว่าจะเป็นอะไรที่ อาจจะมีวิญญาณ มาสิง มาอยู่ นี่ นะ เดี๋ยวผมจะลองถามคนมีญาณว่า เห็นอะไรไหม นะครับนี่ อยู่ใกล้ๆต้นไผ่ ตอนเด็กๆถ้าสมัยที่ผมเล่นดนตรีไทยตอนอายุ8ขวบถึง ประมาณ11ปีนะเป็นนักดนตรีไทยวงปี่พาทย์ไปเล่นตามงานศพ ถ้าบ้านคนที่มี จอมปลวกเนี่ยโดยมากนะโดยมาก บ้านนั้นเนี่ยถ้าเสียชีวิตเนี่ย จะเสียชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเวลาเข้าไปในเขตที่มีจอมปลวกบางที่เฮี้ยนนะแล้วก็จะเป็นวิญญาณที่หาเรื่อง จะ เหมือนแบบจะข่มขู่จะที่ผมสื่อได้นะก็จะบอกว่า เดี๋ยวจะทำให้ตาย แบบเป็นจิตวิญญาณที่ไม่ค่อยดีแต่บางบ้านนะบางบ้านก็ดี บางบ้านก็เป็นวิญญาณที่ดีสิงสถิตอยู่นะ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่า มีอะไรที่ดีหรือไม่ดีก็เป็นอีกหนึ่ง case study หรือกรณีศึกษา ผมก็ไม่มีเวลาที่จะมาขุดมาทำอะไรนะผมก็เลยปล่อยเอาไว้ก่อน แต่จริงๆแล้วปลวกบางคนเขาบอกไม่ชอบเดี๋ยวไปกินอะไรต่ออะไร และสำหรับการปลูกต้นไม้ บางคนก็ มีเพื่อนปลูกทุเรียนอยู่ จังหวัดอะไรจำไม่ได้แหละ เขาก็บอกว่าเขาไม่เอาไว้เลย นะเขาเอาออกหมด แล้วก็อาจจะหาอะไรมาใส่ไม่ให้ปลวกลุกลามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้นไม้จะตายได้นะ ถ้าอยู่ใกล้ๆต้นทุเรียนเลยก็อาจจะตายได้แต่บางคนก็บอกว่า มันไม่เกี่ยวกันหรือไม่ผมก็ไม่รู้เรื่องต้นไม้นะแต่ตอนนี้ที่ผมรู้คือ ทุเรียนในผมเลิกปลูกแล้วเพราะว่าท่อน้ำมันตันไม่มีเวลามาดูแลนะครับ ที่วางระบบท่อน้ำ ตรงนู้นติดรั้วบ้านฝรั่ง